เฮ้ยเฮ้ยมีตัวขยับ ขวามือขวามือ ซ้ายมือก็มีตัวกัดนะครับ นั่นไง นั่นไง น่าจะ6 ขีดกว่าๆครับโอเคเดี๋ยวยังไงเรามาลองชั่งกันดูครับ เดี๋ยวไปชั่งท้ายคลิปนะครับทุกคน ตรงนี้ผมเสียว ชั่งตรงนี้ก็ได้ว่ะ โอเคเดี๋ยวชั่ง gripper เปล่าก่อน เดี๋ยวค่อยชั่งเถอะทุกคน <laughs> ไม่ปลอดภัยนะครับ น่าจะมีครึ่งโลได้อยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะหาว่าโกงครับเดี๋ยวค่อยชั่งพรุ่งนี้ก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยชั่งครับทุกคนนี่ครับ สเกล SC1 อยู่ในปากครับทุกคนนี่ โดนครับ ก่อนกลับครับผม สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ผมพาน้านะครับมาเข้าหมายนาน้ำท่วมนะครับทุกคน ก็ฝนตกต่อกัน 2-3 คืนนะครับทุกคนน้ำก็ท่วมแล้วนะครับที่นาตรงนี้ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูว่ามันจะมีปลาช่อนนะครับ กัดเหยื่อบ้างหรือเปล่านะครับวันนี้ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็น กบยางนะครับ Scout SC1 ตัวนี้นะครับทุกคน นี่นะฮะ โอ้เห็นไหมเนี่ยนี่ครับผม ส่วน รอกก็จะเป็น Daiwa Alpha นะครับ SVTW ตัวนี้นะครับ ส่วนคันก็จะเป็น Daiwa Exceller ครับผม17 ปอนด์นะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยครับว่าจะมีปลาช่อนนะครับมากัด สเกลหรือเปล่านะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับผมไปกันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวขยับ ขวามือขวามือ ซ้ายมือก็มีตัวกัดนะครับ นั่นไงกัด นั่นไง ซ้ายมือก็มีตัวกัดนะครับ นั่นไงกัด กัดแล้วก็โดนสิครับ กัดแล้วก็โดนสิครับ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย มานี่ก่อน สวยครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ นี่ไงโอ้ ตัวสวยครับ ขยับเหมือนจะตัวไม่ใหญ่ครับทุกคน นี่ไง โดนอีกแล้ว นี่ไงล่ะ สเกล SC1 ครับ สีเขียดอีโม่ส้มครับตัวนี้ทุกคน ช่อนตัวสวยเลยครับ น่าจะมี6ขีด 7ขีด ถึงไหมเนี่ย น่าจะ6ขีดกว่าๆครับโอเคเดี๋ยวยังไงเรามาลองชั่งกันดูครับ เดี๋ยวไปชั่งท้ายคลิปนะครับทุกคน ตรงนี้ผมเสียว ชั่งตรงนี้ก็ได้วะ โอเคเดี๋ยวชั่ง gripper เปล่าก่อนอุ๊บ เดี๋ยวค่อยชั่งเถอะทุกคน <laughs> ไม่ปลอดภัยนะครับ ข้างหน้าเราหน้าลุ้นนะ โอ้ยเสียงปลากัดหรือเปล่านะ โดนหรือเปล่าวะ ไม่นิ่งไม่โดน โอ้ยกัด ไม่โดนนะครับคน กัดไม่โดน ซ้ำหรือเปล่า ยากแล้วแหละ หมายแบบนี้ครับกัดทีเดียวแล้วก็หายไปเลยครับไม่รู้จะไปอยู่มุมไหนแล้วนะ โอ้ย เอาหรือเปล่าเนี่ยซ้ำหน่อย โอ้โห โดนไหมเนี่ย โอ้กัดไม่โดนเลย อะไรวะ มันยังอยู่ที่เดิมครับทุกคน กัดสองทีครับไม่โดนสักทีนะ กี้ผมคิดว่าโดนจังๆแล้วนะวัดเลยนะครับเมื่อกี้ ปลาไม่ได้โดนเหยื่อเลยนะครับ หายเลยทีนี้ โดนครับ ก่อนกลับครับผม กัดทีแรกไม่โดนครับยังอุตส่าห์ตามมาซ้ำนะครับตอนนี้ มีไซส์เปล่าวะเนี่ย โอ้ไซส์สวยอีกแล้วครับ ไซส์สวยอีกแล้วครับ นี่ไง ดีนะ ที่แวะตีครับหน้ามอไซค์นะครับจอดรถตรงนี้นะทุกคน ไม้แรกกัดไม่โดนนะครับอุตส่าห์มาซ้ำนะครับนี่สิมันต้องกัดแบบนี้ดิ ไม่ใช่กัดไม่โดนแล้วหายไปเลยอะ นี่ครับทุกคนอู้ ใสสวยเลยครับ ไม่เล็กนะครับทุกคนตัวสวยเลยนะ ดูดิ นี่ครับ น่าจะมีครึ่งโลได้อยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะหาว่าโกงครับเดี๋ยวค่อยชั่งพรุ่งนี้ก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยชั่งครับทุกคนนี่ครับ สเกล SC1 อยู่ในปากครับทุกคนนี่ โอเคครับ อีกแต้มหนึ่งครับทุกคน ก่อนกลับ วันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ครับนะ มีแต้มให้ได้รับชม2แต้มนะครับวันนี้กับสเกล SC1 สีส้มนะครับ ก็ตอนนี้มืดแล้วครับทุกคน 6:30 นะครับตอนนี้ ก็เวลาตกก็ไม่เยอะครับวันนี้มีแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับ 5 โมงถึง 6 โมงครึ่งครับตอนนี้ก็มืดนะครับสภาพ หมายตอนเย็นๆนะครับมืดแล้วครับผม นี่นะครับ โอเคครับวันนี้คงต้องลานะไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากนะกดไลค์นะครับกด คอมเมนต์แล้วก็กดติดตาม ช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม นี่ตัวแรกนะครับ7 ขีด นี่ตัวที่2ตัวก่อนกลับบ้านนะครับ5 ขีด ครึ่งนะครับ